달콤한 내 말투에 녹아봄 흔들어줘 내 맘을 마치 like so sweet I'm dripping.
รู้สึกวันนี้มือหนักไปหน่อย คือตาดำไปหมดเลยดูดิ เฮ้ยใช่ลุคนั้นจริงปะอ่ะแต่นั้นใจเย็นเปลี่ยนเป็นแปรงเข้มนะคะ คือแปรงเลอะอะไรเต็มหมดเลยอะโหซุปเปอร์มัมทำได้ไงอะขนตาฟลุ๊คกะล่อนที่ไม่มีใครทำได้อะ <gasps> ไอ้เหี้ย ไอ้สัสโคตรหมิ่นอะน้อง มาค่ะทุกคนค่ะไม่ได้แต่งหน้ากันมานานมาก ขอโทษจริงๆทำหลายอย่าง มาเริ่มด้วยการเตรียมผิวเลยค่ะทุกคนเหมือนเดิมเซรั่มเหมือนเดิมจากคีนนะคะลุคนี้คือลุคที่ ดี เอ็ม แตกค่ะลง TikTok ลงอะไรคือแบบสนั่นโลกคือจริงๆมีสอนใน TikTok ด้วยแต่วันนี้มาทำใน YouTube ให้ดูแบบเต็มๆชัดๆซึ่งใช้การระยะเวลาการแต่งเนี่ยไม่เกินสิบนาทีถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปแต่วันนี้ถ่ายคลิปไงก็อาจจะนานหน่อยแต่เชื่อว่าถ้าคนทำตามอ่ะดูเสร็จไปทำตามแป๊บเดียวค่ะคือลุคเนี้ยเกิดจากว่าจะไปยี่สิบสี่กันไปนั่งดื่มยี่สิบสี่นั่งกินหอยนางรมยี่สิบสี่แล้วก็น้องฟลุ๊คเร่งแล้วแบบเราไปกันสองคนเร่ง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 ฟลุ๊คมีเวลาแต่งหน้าแบบสิบห้านาทีรวมแต่งตัวเพราะนั้นฟลุ๊คต้องมาย่อยการแต่งหน้าให้เร็วสุดฟลุ๊คเผลอหลับตื่นมาปุ๊บก็มาล้างหน้าเลยแล้วก็แต่งหน้าเลยซึ่งมันเป็นเมคอัพที่แบบโง่มากๆแต่ไม่รู้ว่าทำไมคนถึงชมว่าลุคนี้มันสวยอย่างนั้นสวยอย่างนี้ก็ไม่รู้ทุกคนว่าจะว่าสวยไหมแต่ว่าตัวจริงอ่ะมันก็มีความนัวๆมันมีความไม่ตั้งใจมีความแบบมันไม่ใช่ฟลุ๊คกะล่อนที่มีความเป๊ะๆอ่ะมันมีความแบบเออแบบเลอะๆเทอะๆแต่ว่าเอ้ยทำไมมันออกมาสวยออกมาแบบดูแบบละมุนอ่ะวันนี้ก็จะมาสอนแป๊บเดียวสั้นมากค่ะทุกคนเตรียมผิวเสร็จแล้วใช่ปะฟลุ๊คไม่ได้ลง primer ลงอะไรเลยนะปล่อยผิวเคลียร์แบบนี้เลยแห้งๆแบบนี้เลยแต่ถ้าใครอยากลงบำรุงลงอะไรอยู่แล้วก็ลงได้เหมือนเดิมปกตินะคะทุกคนคอนแทคเลนส์มาใส่ก่อนเลยเพราะคนจะได้เห็นคือใส่แล้วตาสวยมากๆทุกคนค่ะนี่นะคะมิดรูเหรอเมดรูมีดรูเมดรูเมดรูชื่อลายว่ามิราจบาว แล้วเล่นนุ่มมากๆทุกคนดูดิเป็นโทนน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะความใหญ่ประมาณ สิบสี่จุดห้า ค่ะฟลุ๊ครู้สึกว่า สิบสี่จุดห้า เนี่ยจะใหญ่กว่าตาฟลุ๊คนิดนึงแล้วฟลุ๊คว่ามีความละมุนนัวๆแต่ถ้าใส่ฝอจะเป็น สิบสี่ หรือไม่ก็ สิบสี่จุดสอง คือไปย้อนฟังคลิปมาแล้วคือรู้ปะฟลุ๊คว่าจำได้ว่าฟลุ๊คใช้อันนี้แต่ในคลิปอาจจะเมาอาจจะกลับมาแล้วแบบเป็น feel แบบเออสวยเกินเลยแบบไม่ได้ใช้รองพื้นคือจริงใช้หยดหนึ่งเลยไม่ได้นับว่าเป็นรองพื้นเลยแต่วันนี้ใช้ เค เอ็ม เอ ทุกคนคือเบอร์สี่เนี่ยก็คือเป็นช่วงกลางหน้าเบอร์หนึ่งใต้ตานะคะฟลุ๊คจะบีบลงหลังมือฟลุ๊คใช้แค่นี้ทุกคนดู เรามือเบนนะคะแล้วก็เบอร์หนึ่งนะคะมาหยอด เบอร์หนึ่งเนี่ยหยอดไปหนึ่งหยดนะคะ นี่ แค่นี้เลยใช้น้อยๆนะทุกคนน้อยมากๆแบบเสี้ยวหยดอ่ะนี่ฟลุ๊คลงแค่ช่วงหน้าแก้มนะคะบอกก่อนเขาเรียกว่าช่วงหน้าด้านหน้าทั้งหมดอ่ะเนี่ย นี่ทุกคนเดี๋ยวจะหาว่าลงเยอะนี่เหลือบานเบอะเลยที่เบนไว้เราแค่เอามาแบบเกลี่ยๆลงห้อนกองหน้าเฉยเนี่ย แค่นี้กรอบหน้าฟุกไปไม่ถึงนะฟุกจะอยู่แค่นี้เลยทุกคนหน้าผากก็เป็นวงกลมปกติเลยค่ะเก็บข้างจมูกข้างอะไรให้เลิศเลิศจึ้งๆเขาเรียก makeup ชะนีจริงแต่งหน้าไม่เก่งมากธรรมชาติแบบเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้าง feel feel แบบไม่ต้องเนียบอืมแล้วก็แค่นี้ละจบเสร็จละลุคเนี้ยง่ายมากทุกคนต่อไปเอาเบอร์หนึ่งค่ะเสี้ยวหยดเหมือนกันใช้ด้านที่เป็นคอนซีลเลอร์นะฮะกดลงไป ลงเป็นแทนคอนซีลเลอร์ค่ะเพราะว่าคอนซีลเลอร์อาจจะหนาไปเราก็จะใช้รองพื้นนี่แหละค่ะมันจะบางเบากว่า ลงเปิดตาลงอะไรให้หมดอ่ะทุกคนเป็นลุคที่ง่ายสุดในช่องแล้วปะง่ายกว่า clean girl อ่ะแต่ต้องบอกก่อนนะว่าติดแบลค่ะยอมรับ ต่อไปแป้งฝุ่นค่ะทุกคนแป้งฝุ่นอะไรก็ได้เลยที่ทุกคนมีลงที่คิ้วค่ะเละๆเทะๆอ่ะ แล้วมันจะออกมาละมุนมันจะออกมาความแบบเข้าใจคำว่าโตอินปะคือโตอินอ่ะเขาจะไม่เนียบไปทั้งหมดคิ้วจะมอมมอมตาจะจึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น feel นั้นมันจะทำให้ทุกอย่าง makeup ออกมาแบบดูไม่ตึงเกินทุกอย่างเอาไปปรับใช้ได้หมดนะจะฝ่อเลยเนี้ยคือพอมันเนียบไปหมดอ่ะเหมือนแต่ก่อนใครที่เขาจะเห็นคิ้วเนียบมากทุกวันนี้คิ้วก็เป็น feel แบบปัดปัดฟุ้งๆแล้วก็ตาจะสวยหน่อยเลยคือมันจะได้ความละมุนด้วยหมายถึงว่ามันจะได้ความแบบนัวแล้วก็ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเสร็จเขียนคิ้วค่ะคิ้วเนี่ยก็จะไล่โทนสีนิดนึงนะคะจากน้ำตาลอ่อนไปแบบเข้มที่หาง เขียนคิ้วทรงปกติเลยลองคิดดูถ้าคนที่มีคิ้วอยู่แล้วปัดปัดนิดหน่อยก็สวยแหละเห็นปะแต่ฟุกก็จะมาช้าตรงคิ้วไงใครเป็นคนเนี้ยบเหมือนฟุกเนี่ยต้องพยายามแบบลดความเนี้ยบลงว่าอย่าแบบโอ๊ยฉันไม่ต้องเนี้ยบมากนะฉันแบบเออ feel แต่ก็เอาไปใช้กับการแต่งไปอีเวนต์หรือแต่งไปงานไม่ได้นะคะแบบนี้เพราะว่ามันดูแบบว่าอาจจะแบบ ไม่ให้เกียรติงานหรือเปล่าหรือแบบเกินเขาเรียกว่าเกิน <laughs> แต่ก็เออเดี๋ยวฟุกจะแต่งอย่างนี้ไปงานอะคือแต่งตรงนี้ไปงานได้แต่ต้องตั้งใจแต่งอะหมายถึงว่าเออตั้งใจงัดมันอะแต่ให้เป็นแบบลุคออกมาแบบนี้ได้แต่ต้องตั้งใจผิวเผลออะไรอย่างเงี้ยนี่แล้วห่างก็เข้มหน่อยทุกคนไม่ต้องสนใจทรงเซิงอะไรมานะ feel ทุกคนอย่าไปซีเรียสมาก blend ค่ะ ก็มูช เนื้อปลาก็มูชขออนุญาตไปเขียนอีกข้างหนึ่งนะคะนี่เห็นปะ เสร็จ มาคาร่าคิ้วค่ะของเคสอันเดิมสีที่อ่อนสุด เลอะก็ดึงเอาเลยไม่ต้องซีเรียสเลอะได้ feel เสร็จแล้ว คิ้วต่อไปตาค่ะตานี้รวดเร็วทันใจต้องรีบมองดีๆนะคะเดซีกนะคะเดซีกับ Karon Beauty นะคะยังไม่มีขายค่ะอันนี้มีขายแล้วหาซื้อได้สองสีผสมกันค่ะ ไม่มีชื่อสีนะแต่เป็น palette เนี้ยสองสีที่เป็นโทนพีชใหญ่สุดอะ เสร็จแล้วเชื่อยังว่าง่ายเห็นปะ บอกแล้วอย่ากระพริบตาเพราะงั้นคุณจะไม่ทันนะคะ <laughs> เสร็จแล้วเอ้ยลองแก้มก่อนดีกว่าไม่งั้นจะเลอะตาล่างนะคะแก้มก็ยังไม่มีขายนะคะ Karon Beauty ค่ะสีชมพูนมยังไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรเลยอะปาดลงหลังมือนะคะอันนี้เป็นสูตรเก่าอยู่นะสูตรใหม่เขาเพิ่งขึ้นมาให้สีเดียวอันนี้สูตรเก่าเนี่ยยังไม่ชอบแต่สูตรใหม่ชอบแล้วนุ่มขึ้นแล้วอันนี้แข็งไปหน่อยสีเป็นชมพูนมๆแบบนี้ cool tone นะบอกก่อน warm แตะแล้ว warm วิธีลงลงเป็นสามเหลี่ยมค่ะห่างตา ลากลงมาไม่ถึงปีกจมูกนะลากกลับขึ้นไป ไม่ต้องถึงหัวตาก็หรือหรือถึงไม่ได้ค่อยเกลี่ยได้อะอืมประมาณนี้แค่นี้เลยทั้งสองข้างฟองน้ำค่ะกดกดรอบๆได้ให้อยู่แค่ตรงนี้ต่อไปด้านในที่เป็นคอนซีลเลอร์ที่เราทำสีขาว กดค่ะ อย่าให้มันเลยออกไป จบเสร็จนะคะแล้วก็เอาสีเดิมค่ะเพราะตาล่างอาจจะถูกทับด้วยสี ปัดแก้มไปเมื่อกี้เหมือนเดิมค่ะไดซิกนะคะ สองอันนี้ค่ะ ว่ามันเลอะเมื่อกี้ไปอะไรไป ไม่รู้หยิบแปรงผิดแปรงอะไรหรือเปล่าไงสีมันเข้มจัง ไม่ผิดนะ ออกมาจะไปโดนกับสี ปัดปัดแก้มแล้วมันกลายเป็นสีเพี้ยนนิดหน่อย ได้อยู่จบแล้วนะอันนี้ต่อไป Klam Beauty ค่ะ Eyeshadow Basic Glam นะคะใช้แปรงแบนๆเล็กๆอย่างนี้นิดนึงนะคะแตะสีน้ำตาลเข้มๆหน่อยอันนี้ทุกคนมันไม่ต้องรู้หรอกสีไหนคนก็หาเอาแล้วกันน้ำตาลเข้มๆเพราะฟุกยังไม่ขายไงเดี๋ยวไม่รู้ว่าตอนจัด palette จริงมันจะอยู่ประมาณตรงไหนอะไรยังไงแต่ก็เคาะแล้วแหละว่าเป็นสิบสองสีนี้นะคะนี่ ที่ฟุกอาจจะฟุกแต้มให้แล้วกันทุกคนก็ดูเอา สีเข้มนี้ลงแค่ชิดโคนขนตานะทุกคน ชิดโคนนะคะเพราะเราไม่ติดขนตาค่ะมันเลยต้องแบบโคนเข้มนิดนึงอ่ะเสร็จแล้วต่อไปผสมสองสีนี้ค่ะ อันนี้สำคัญยากนิดนึงตาล่างค่ะนิดเดียวทุกคน รู้สึกวันนี้มือหนักไปหน่อย คือตาดำไปหมดเลยดูดิเฮ้ยใช่ลูกนั้นจริงปะอ่ะใจเย็นเปลี่ยนเป็นแปรงเข้มนะคะคือแปรงเลอะอะไรเต็มหมดเลยอะอ่ะต่อไปหัวตาค่ะทุกคน คือที่แต่งเมื่อวานใน TikTok อะว่าสอนใน TikTok ไปมันก็ไม่เข้มเท่านี้นะเว้ย ต้องใส่แป้งใบละ แป้งใบช่วยนิดนึง เออเออค่อยดีขึ้นดีขึ้น อ่ะทุกคนเสร็จแล้วนะ dolly eye กันค่ะมา dolly eye นะคะจีวาน่าใช้ครั้งแรกนะไม่รู้ดีเปล่าเดี๋ยวลองดู ก็ติดแต่ว่าก็ยังดูดสีที่ตาอยู่นะ เฮ้ยใช้ดีอยู่ทุกคนแต่คิดว่าข้อเสียคือหัวใหญ่ไปต่อไปนะคะสิ่งที่สำคัญในการทำ dolly eye เลยที่ฟุกพูดตลอดคือการล็อก dolly eye ค่ะจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ตามต้องล็อก dolly eye ด้วยแป้งผสมรองพื้นสีสว่างฟุกใช้เจ้านางนะคะในการล็อกระบายทับไปเลย พอล็อก dolly eye ปุ๊บมันก็จะจึ้งแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะเอาแปรงสะอาดสะอ้านหน่อยนะแตะสีอ่อนที่เราลงเปลือกตานะคะทุกคนค่ะนี่ แค่นั้นแหละแล้วก็เอามา blend บนตานะคะไอ้ blend บน dolly eye เบาๆ สองที สองที ให้มันแบบไม่ได้ขาวเกินไปอ่าในส่วนของขั้นตอนนี้เสร็จแล้วมาแป้งใบเลยค่ะทุกคนค่ะเบอร์สี Fair สี Fair นะคะสี Fair ลงเลยเลยปึ้งเราจะไม่ใช้แป้งฝุ่นกันเลยนะเห็นไหมนี่เราแค่ตรงนี้นะคะอ่ะแตะวนๆทีนึงหน้าผากค่ะ ให้มันพรอปออกมานะคะ ประมาณนี้ค่ะ แบบไม่ตั้งใจ หนูไม่ได้ตั้งใจนะคะ ต่อไป shading สี warm ค่ะ อุ้ยเสร็จแล้วว่ะโคตรเร็วว่ะมา shading กันนะคะ วนไปเลย วิธีลงนะคะ นี่ทุบโหนกลงมา ล้อมา ล้อข้างแก้มมา ปึ้งทุบมาเลย ทุบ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 กรอบหน้าทุบเข้ามา หน้าเล็กอยู่แล้ว ไม่เห็นความต่างเท่าไหร่ แต่ก็นัวนัวได้ feel หน้าตอบขนาดนี้ยังไม่ทันถามเลยตอบแล้ว อืม ได้เท่านี้ละ คือตอนที่ฟลุ๊คยังไม่ผอมฟลุ๊คแต่งแบลว่าจะสวยกว่านี้ทุกคนค่ะ แต่เนี้ยหน้าฟลุ๊คตอบมันอาจจะแบบเนื้อปลาก็จะแบบหน้าชัดๆนิดนึง shading เหมือนเดิมนะคะ แต่จมูกกว้างนะอันนี้เฉดใหญ่เลย นี่เห็นปะ เฉดทรงใหญ่เลย ไม่ต้องขึ้นไปสูงนะ แค่ครึ่งหนึ่งพอ อ่ะทำฮัมค่ะฮัมบนฮัมล่างก็ต้องมีด้วย เขาเรียกว่า tip nose ต้องมีนะคะ เก็บปลายจมูกนิดนึงนะคะ นี่ จบค่ะ แค่นี้ ทรงใหญ่ๆอย่างนี้เลย Caron Beauty ค่ะ ขยายสันจมูกค่ะ เก็บข้างๆนิดหน่อย เพราะเราติดฝอนี่เราเก็บเรากรุบกริบได้ไม่ต้องเล็กมากแต่เก็บข้างๆ โอเค จบ เสร็จแล้วค่ะ แปรงแก้ม ที่ยังมีความชมพูอยู่นะ อืม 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 คางค่ะ เสร็จค่ะ อุ้ยง่ายปะ พูดออกมาว่าง่ายปะ นี่ขนตากันค่ะ เพราะว่าเราไม่ติดขนตาปลอมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาคาร่านะคะ เจอลูกรักคนใหม่ค่ะซุปเปอร์มัมนะคะ ซื้อตามน้องพันรักแมวนี่ ลูกรักที่สุดในโลก แล้วตอนนี้คือตั้งไม่คิดว่าแบรนด์ไทยจะมีแบรนด์ไหนที่เอาขนตาฟลุ๊คขึ้นได้แต่ที่นี่ขนตาไม่เคยเปลี่ยนมาเป็นสิบปีอะ มาเปลี่ยนเป็นซุปเปอร์มัมพอน้องพันใช้อะเอาไงอะ เราใช้ดีสัตว์อะดูดิ ยกหมดอะยกสนั่นจออะมามาคาร่านะคะซุปเปอร์มัมค่ะลูกรักคนใหม่ ปัดแค่โคนนะ ให้โคนมันดำๆ ไม่ต้องปัดขึ้นไปสูงนะทุกคน โห ซุปเปอร์มัมทำได้ไงอ่ะ ขนตาฟลุ๊คกะล่อนที่ไม่มีใครทำได้อ่ะ ดูดิ เฮ้ย ต่อไปอายไลเนอร์นะคะ นิดเดียว ฉีดสเปรย์ค่ะ เฮ้ยโคตรรวดเร็วอ่ะ สเปรย์ของมาริโอนะคะ อยู่กับเจ้าเกียร์ชันลาแบบเด็กเราตายายสวัสดีครับลูกคุณหนูอ๋อเหลือเปลือกตา เปลือกตาจะมี shimmer นิดนึง มาเปิดตานะคะ คือนี่ค่ะจิวาน่าสีที่เป็นอมชมพู rose gold อ่ะเออเปิดตา ลงแบบไม่ต้องเกลี่ยนะทุกคนลงแค่ตรงกลางนี่ แค่นี้เสร็จแล้วหน้าแก้อันนี้สุดท้ายเอาเหลือลิปเนาะสุดท้ายจริงๆคือหินค่ะใช้กับอันนี้เลย ของพี่แก้มกี้นะคะหินนะคะ ให้หน้าแก้มมันเปียกค่ะทุกคน นี่เราก็ลงไปเลยปึ้ง อืม ไอ้เหี้ย ไอ้สัสโคตรหมิ่นน่ะน้องน้องโคตรหมิ่นน่ะโคตรหมิ่นพี่ไปป้านี่แตะไปหน่อยนึงปึ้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 ง คางน้องโคตรหมิ่นน่ะเฮ้ยดูดิหินนะคะชื่อสีว่าไลท์ค่ะทุกคนเสร็จหมดแล้วอันนี้ทุกอย่างเสร็จแล้วหมดแล้วทุกอย่างอ่ะทาลิปกันเบอร์หนึ่งคาเกะนะคะลิปที่เป็นแบบเบอร์ขอบปากแบบนี้นะคะคาเกะ เอานิ้วเกลี่ยนะคะทุกคนเอาแปรงที่เราทาตาทาตรงกลางนี้ก่อนกระจุ่งนี้ก่อนขอเบอร์สองเบอร์สามกาล่าจ้ะเบอร์สองก่อนนะคะเบอร์สองทั่วปากเบอร์สามในปากค่ะนี่เบอร์สอง หัวนัวมากกาล่านะคะฟุกพรีเซนเตอร์เองสวยมาก เบอร์สามนะคะในปากกับบนปากเนาะนี่ เสร็จแล้ว เป๊ะ oh my god คนเราสวยได้ขนาดนี้เลยเหรอวะลุคแบบโง่ๆแบบเนี้ย เดี๋ยวขออนุญาตไปทำผมมาดู finish look กันนะคะว่าลุคนี้แบบง่ายๆรวดเร็วมากๆออกไปแบบไหนนะคะ
달콤한 내 말투에 녹아봄 흔들어줘 내 맘을 마치 like so sweet. I'm dripping 빙글빙글 돌아 don't stop. Drop it drop it drop it.
레시피는 없어 넌 그냥 freestyle yeah yeah yeah. 정답은 없어 단맛부터 crash까지 그 한 잔에 나.
เฮ้ยโคตรขบวดยังจำทุกอย่างได้อยู่ในความทรงจำยังคงชัดเจนนะคะเฮ้ยสวยอะหวังว่าเราจะแต่งตามกันได้แล้วก็มีใครสงสัยไหนบอกได้นะพวกขอโทษให้รอบนึงนะคะทุกคนค่ะก็คือรองพื้น เค เอ็ม เอ เบอร์สี่กับเบอร์หนึ่งนะคะเขาเรียกว่า key หลักของลุควันนี้เลยคือเบอร์สี่เบอร์หนึ่งลงแค่กลางหน้าแล้วก็เนื้อเนี่ยเป็น soft matte ทุกคนค่ะตอน finish แล้ว soft matte คือไม่ต้องลงแป้งก็ได้แล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะปกปิด medium ถึง full coverage เลยคอนซีลเลอร์ไม่ใช้ค่ะใช้เป็นเบอร์หนึ่งแทน contour Dasique palette ตา Dasique สีตา Dasique กับคาราบิวตี้แก้มคาราบิวตี้ไฮไลท์เปียกของฮิน shading จมูกจมูกก็คือ Dasique แป้งใบใต้ตาต่างๆเปลือกตาจีวาน่ามาคาร่ากับที่นี่หัวตาซุปเปอร์มัม dolly eye เจ้านางกับจีวาน่าขอบปากคือคาเกะลิปคือเบอร์สองกับเบอร์สามของกาล่าคอนแทคเลนส์บอกไปแล้วเออก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะว่าที่จะแต่งตามกันได้นะคะ